มุมสบายๆวันนี้ขอแนะนำวิดีทัศน์พอตะลุยแดนพระคัมภีร์หนึ่งตอนฉันยังรอเธออยู่นะ จัดทำโดยแผนกคริสตศาสนธรรมอัครสังฆมณฑลกรุงเทพ วิดีทัศน์พอตะลุยแดนพระคัมภีร์หนึ่งตอนฉันยังรอเธออยู่นะ พอเด็กชายที่พบว่าตัวเองอยู่ในปราสาทและพระเยซูเจ้าทรงรับพอเป็นลูกเป็นบุตรสุดที่รักของพระองค์พอมีความสุขมาก แต่เมื่อพอได้ข่าวว่ามีที่หนึ่งจัดงานปาร์ตี้ที่แสนสนุกแต่ต้องใช้เงินจำนวนมากในการเข้าร่วม พอจึงไปในงานโดยขอเงินจากพ่อ แต่สุดท้ายแล้วพอก็ได้รู้ว่าอะไรเป็นสิ่งสำคัญและทำให้เขามีความสุขมากที่สุด วิดีทัศน์พอตะลุยแดนพระคัมภีร์หนึ่ง ตอนฉันยังรอเธออยู่นะ พร้อมตะลุยในโลกพระคัมภีร์ไปด้วยกัน